คำว่าหน่อยใส่กับปริมาณใส่กับจำนวน ส่วนคำว่าน้อยใส่กับขนาด เช่น กล่องข้าวน้อย มันใส่ข้าวได้น้อยแต่กล่องข้าวน้อยคือกล่องข้าวมันอันเล็ก มันใส่ข้าวได้น้อย มันใส่ข้าวได้น้อยคือมันใส่ข้าวได้นิดเดียวอ่าคือเอามาหน่อยแท้คือทำไมเอามาไม่เยอะทำไมเอามาน้อยจังเลย เอามาในปริมาณไม่มากใช่ไหมหรือว่านี่นี่ หน่อยสุดารัตน์นักการเมืองชื่อดังพุ่นได้เราอยู่มาโดนตั้งแต่วูพลังธรรมบ่ไทยรักไทยเราก็อยู่พลังประชาชนเราก็อยู่ เพื่อไทยเราก็อยู่แคนดิเดตนายกพรรคพลังเอ้ยพรรค เพื่อไทยนะครับพรรคเพื่อไทยปัจจุบันหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยสถานะแม่ยายแห่งชาติ อ่า หน่อยบุษกรดาราชื่อดังปัจจุบันนี่นะที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังเป็นผู้จัดเมียเคนธีรเดช หน่อยเชิญยิ้มนี่เป็นดาราตลกอปัตติเยอปัตติเทเทนาอปัตติยาอปัตติเทเทคือนี่หน่อยเนี่ยไม่ไม่ได้เข้าใจยากเลยหน่อยมันนี่แหละอธิบายหน่อยอืม